เฮ้ยดูสิครับทุกคนผมขอหนึ่งไลค์ก็ได้หนึ่งไลค์จริงๆด้วยทุก ทุกคนเมื่อกี้เวลาพูดมันน้อยนะขอโทษนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยทุกคน โอเคสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะโอเคกับ ข้างต้นคลิปนะก็ไอ้นี่นะก็คำสั่งแรกก็จะเป็น คำสั่งนี้ครับผม คำสั่งไอ้นี่นะเสก ก็ใส่พิกัดของเราไปเลยนะทุกคนแบบนี้นะ เราอยากได้พิกัดอะไรก็ใส่ไปเลยนะทุกคน อ่ะผมจะเป็นอย่างนี้แล้วกันแล้วก็เขียนนะครับว่าเราอยากได้อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะเอาเป็นกระจกแล้วกันนะทุกคน เราสามารถเลือกอีกอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ผมขอไม่เอาแล้วกันนะครับก็กดไปเลยแค่นี้นะแปะเห็นปะครับ นี่ เห็นไหม เห็นปะครับทุกคนนี่เลย มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับทุกคน ก็ส่วนคำสั่งต่อมานะ เป็นคำสั่ง อันนี้นะทุกคน เป็นคำสั่งเกมหมุนนะ โอเคนะผมจะมาอธิบายกันครับอันนี้คือ Adventure นะทุกคนก็คือ Adventure นะก็แบบ เป็นโหมดที่ทุบอะไรไม่ได้นะสำหรับสร้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คำสั่งที่สองนี่ครับผมเป็น Creative นะเป็น เราเนี่ยสามารถ สร้างอะไรก็ได้นะเป็นโหมดสร้างสรรค์นะ ต่อมานะเป็นอันนี้ครับ เป็น Defense นะครับ ก็ ก็เหมือนเหมือนไอ้นี่นะก็ไม่สามารถทุบได้นะครับผม ก็อย่างต่อมาก็คืออันนี้นะผม Survival นะครับผม ส่วนอันนี้นะเพิ่มมาก็ Spectator นะครับผมเป็น อ่าคำสั่งที่ทำให้เราสามารถไปนู่นไปนี่ได้นะครับ ส่วน อ่า Survival เนี่ยเป็นคำสั่งที่ทำให้เราเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผมจะเอาเป็น Creative แล้วกันครับ ต่อมาเนี่ยอ่าเราสามารถปรับได้นะครับว่าเราจะเอาไหนตัว A เนี่ยคือ player ทุกคน E เนี่ยคือ ม็อบทุกอย่างหรืออะไรก็ตามนะครับ น่าจะนะ ตัว P นะครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ส่วนตัว R นี่คือ random player นะ ส่วนตัว S นี่คือตัวเราเอง ผมจะเป็นตัวเราเองนะ มีแค่นี้แหละทุกคน มีอันนี้ด้วยนะทุกคน แต่ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ แค่นี้ก็พอได้แล้วนะ นี่ ปรับได้นะทุกคน ส่วนคำสั่งสุดท้ายคำสั่งที่สามนะครับ คือคำสั่ง เอฟเฟกต์นะครับผม คำสั่ง เอฟเฟกต์นะครับ เป็นคำสั่ง อ่า แล้วก็อันนี้ปรับไปก่อน คำสั่ง เอฟเฟกต์เนี่ย คือเราสามารถเสกเอฟเฟกต์เข้าตัวเราได้นะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมจะ เดี๋ยวผมขอเลือกเอฟเฟกต์หน่อยนะว่าผมจะเอาอะไร เอาเป็น Night Vision แล้วกันนะ ตอนนี้มันมืดอยู่ดีเลย นี่นะ พิมพ์ตามมาไปเลย เราสามารถเลือก Infinite ก็ได้ หรือว่าเลือกเป็นวิอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้คือหนึ่งวินะครับทุกคน ซึ่งผมจะเอาเป็น Infinite ไปเลยนะครับผม มีแค่นี้นะครับ กด enter ไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน แล้วนี้ก็จะเป็น Infinite เห็นไหมครับ ขึ้นรูปแบบนี้เลยเห็นไหมครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับการตีหัวซอมบี้งูอย่างนี้ตัวนี้นะผม ก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ขอ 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 ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ แค่สิบไลค์เดี๋ยวผมมาทำการสอน เอฟ อาร์ Effect อย่างนี้นะครับ เป็นแบบคำสั่งนะครับ ยากขึ้นครับ จะใส่จะทำเยอะกว่านี้นะครับ ช่วงนี้ก็ วันนี้เปิดเรียนวันแรกนะทุกคน ผมไม่ได้ไปเรียนนะ เพราะว่าตื่นสาย ตอนแรกตื่นหกโมงแหละ แต่ว่าไปทำเบาะรถมานะทุกคน ก็ผมจะพูดแพ้มาทำไม ทั้งนั้นก็จบคลิปกันเลย